อะไรมันหล่นอยู่ข้างๆแบตเตอรี่
แบตเตอรี่หมด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแบตเตอรี่หมด นี่ครับรถน่าจะไม่ได้ใช้นานแล้วไปจอดทิ้งนะครับเพิ่งมาล้างเนี่ยแต่ว่าดูสังเกตแล้วรถโดนจอดทิ้งไงก่อนขับมาเปลี่ยนนี่เปลี่ยนแม็กครับเนี่ย แม็กคันนี้ไม่เคยได้ใช้สังเกตง่ายๆ
มันไม่ใช่แม็กมันน่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยนมา เอายางเปลี่ยนก่อนโดนยึด
ไอ้นี่แหละไอ้
เพราะที่จอดทิ้งมากไม่ได้ใช้
พวกนี้แหละถอดออกแล้วเอารถของเอาล้อแท้ไปขายแล้วใส่ล้อพวกนี้มา
ถูกครับ
ล้อแท้มันขายได้ราคากว่า
ใช่ครับนี่ครับ โดนเอาล้อออกดูไม่ยากครับรถไม่ได้ แต่สภาพ ใช้ได้เลยครับเนี่ย นี่ครับคันนี้กท1777ปีเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พี่ สภาพโดยรวมใช้ได้ครับ ฟอร์จูเนอร์ เปลี่ยนแม็กแน่นอน เปลี่ยนเอาล้อแม็กมีราคาล้อฟอร์จูเนอร์อีก แต่เดี๋ยวดูสภาพข้างใน เทเบาะเปิด สภาพโอเคครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้นานจอดนาน ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยพรุ่งนี้ครับ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ พันพูนตัวนั้น สภาพเครื่อง รถลุยนะเนี่ยนะ ลุยน้ำลุยอะไร
เขา ล้างส่วนหนึ่งแล้วไงในข้างบนข้างล่าง
ให้เขาล้างแล้วครับทำไมล้างดูไม่ได้เลยสภาพน่าจะยึด
จะล้างอะยังไม่ออกเลยรถวิ่งฝุ่นไง
เนี่ยดูดิครับ ใช่ครับ
หมาแก้วก็รู้อยู่แล้ว
แก้ว
แรงเนี่ยข้างล่างนี่เนี่ยไม่ใช่
วิ่งพวกดินแดงอ่ะ
ครับ
ดินแดง
พี่ครับ เครื่องเท่าไหร่ เปิดหลังได้ไหม
โอ้ไม่ช่วยเลยครับ
อะไรนะ เขาเชื่อมทำอะไรใหม่นี่ตรงนี้มีรอยเชื่อม
ไอ้นี่ไงไอ้กันร้อนไอ้ตรงนี้ไงท่อเสียไง
สะอาดแล้วนะรู้ว่าเขายึดมาเขาเปลี่ยนอะไรแล้วแบบ เอาอนนท์ไปขาย
เอาล้อไปขาย
ล้อเดิมขายไง
รถจอดสภาพร
พอสภาพล้อ
ถโอเคแต่เปลี่ยนเฉพาะล้อ ไม่รถคันนี้เอาเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนล้อที่ร้านยางนี่ก็เปลี่ยนแล้วหมื่นกว่าบาท
เอายางมาเปลี่ยนครับเปลี่ยนร้านยาง น่าจะขับมาตอนไปยึดมาแล้วมาขับแล้วเปลี่ยน
หมื่นกว่าบาท
คนไปยึด
20,000ก็ได้แล้ว
อย่างอื่นได้หมดครับ
เท่าไหร่นะ
อย่างอื่นใช้ได้หมดครับ สวยหน้าปัดวิ่งเท่าไหร่ครับสิงหา
ขึ้นไหม
นับ สิงหาวิ่งเท่าไหร่
กดปุ่มเนี่ยกดปุ่มมันจะขึ้น
เขาก็เก็บสีใหม่
ขึ้นไหม
วิ่ง120,000รถวิ่ง120,000สภาพรถวิ่ง120,000รถโอเคนะ
ปีอะไร17
เนี่ยครับสภาพใช้ได้ทุกอย่าง แต่ราคาประมูลน่าจะสูงครับ ประมูลเสร็จแล้วต้องไปหา สวยสวยทุกอย่าง เอาได้ครับนี่ครับ
L ด้วย
นี่อะไรครับ รุ่นนี้กี่เท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่ใครเดาถูก
2,400มั้ง
2,400หรือ
อ๋อมา3,000
เรา
4 2,800ด้วย
ฮะ
มีหรอกมันน่าจะ 3,000
มี 2,400กับ2,800
2,800มาก
แต่ตัวนี้เท่าไหร่ ลำดับที่10เนี่ยเราไปดูดิครับลำดับที่1040ครับในใบเบอร์ชัวร์ เยสใบเบอร์ชัวร์ลำดับที่1040เกียร์ออโต้ ให้คันนี้ใช้ก็จบ
เครื่อง2,400 ปี17
2,400
ปีโฉมใหม่พอดี
2,400ปี17อันนี้
ไม่ใช่โฟ
โฟวิว
โฟวิวครับท่านผู้ชม
4ล้อขับเคลื่อน4ล้อ
ปี14นะ2004นะ
อ๋ออันนี้ปิดสวิตช์เขาด้วยนะ
สวิตช์ไม่มีครับเพราะใช้
ก็นั่นแหละ
แค่ปิดแค่นี้ครับโอเค โอ้มีคันเดียวนะ อ่านให้ฟังหน่อยครับรถปี17
รถปี2017โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ ขับ 2.4 2004แล้วก็โฟวิวขับเคลื่อน4ล้อ
วิ่งเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่ เลขเครื่องเลข ไม่บอก
เมื่อกี้ผมกดไปดูมันขึ้น120,000เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วครับนี่ดู โดยสภาพรถทั่วไปเขาบอกว่าไงโอเคไหม
F พอใช้ ราคาเปิดไม่มี ไม่
เช็คดูได้ไหมชนไม่ชน เปิดดูรอยเมื่อกี้ดูรอยตรงไหน มีต้องทำสีใหม่ไหมน้อย รถปี17
ถอดแคทออกไปแล้วรถคันนี้ไม่มีแคท
ถอดอะไรนะ
ถอดแคทแล้ว
แคท
ไม่มีแคท
มีอะไรนะ
ไม่มีแคท
แคทคือ
ท่อไงตรงไอ้ท่อไอเสียที่ว่าแพงๆอ่ะ
ซอยเสีย ที่ว่ามีรอยเชื่อมอ่ะ ที่ว่ามีรอยเชื่อมอ่ะ
ส่วนมากถ้าขโมยตัวแคทนั่นแหละไปขายกัน
มันขายได้ไง
ขายได้
ที่ฝากระโปรงมีรอยแล้ว
ไอ้พวกรถที่โดนไปทำท่อทำอะไรแล้วโดน เปิดไม่เลย โดนตัดไอ้ตัวแคทออกแพง
มันแพงเหรอพี่มันแพงเหรอ
แพง
ตัวแคทขาย
เมื่อกี้เห็นรอยเชื่อมมา
ถอดแคทไปแล้ว
แคท
นี่ไง
มันไว้ทำอะไรแคท
นี่ไงแคทเนี่ยที่ว่ามีรอยเชื่อมเนี่ยมันถอดขายต้องข้ามขาวครับ แท็กซี่มีเยอะที่ไปถอดขายอ่ะ
ขายถอดขายบางคนแม่
มันแพงใช่ไหมพี่
ลูกนึงก็ 2,000 กว่าบาทมันรับซื้อ
งโดนถอดขโมยอ่ะ
อ๋อ
แต่สองคันเลยนะ
เสียงอะไรนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่
ก็เปิดไฟไว้อะไฟเลี้ยวไฟอะไร
ไม่ สตาร์ท
นั่นน่ะ
แบตเตอรี่หมด
เอาไปสตาร์ทไปไม่ได้ปิดอ่ะ
มันแบตเตอรี่หมด
แอร์ลองปิดดิ
แค่กดผมไปเปิดปุ่มกด แต่สภาพมันก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้นะ แต่ราคาต้องดูราคาประมูลนะ โอเค แม็กต้องเปลี่ยนใหม่
มันเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับกดแค่นั้นครับแล้วเหยียบคันเร่งก็ติดแล้ว รถโดน ทิ้งจอดทิ้งไปขับ เครื่องสี่ล้อลุย พอใช้คำว่าพอใช้ตกน้ำมาเปล่า
อ๋อมันถอดแคทไปแล้วแคทไม่มีมันบอก
ดีอย่างก็คือไอ้นั่นอย่างเดียวอะดูราคา
ราคา
เปิดเท่าไหร่
ยางเปลี่ยน แพทเปลี่ยนสภาพโดยทั่วไปเก็บสีใหม่
ราคาเปิดราคาเท่าไหร่แล้วก็
เปลี่ยน
เท่าไหร่
ถ้าเอาไปก็เปลี่ยนสีใหม่
ได้
ทำสีใหม่ครับเปลี่ยนหมอล้อใหม่จบ
แล้วก็ล้างเครื่องหน่อย
รู้ ปี66
สะอาด
ทำภาษีต่อเรียบร้อย โดนยึดครับท่านผู้ชม หนังอย่างดีนี่ สวยทุกอย่าง ผิว สวย
ถ้าถอดแคทขายนี่ไม่ธรรมดา
โอเค
ถ้ารถคันนี้ถอดแคทขายเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดา
แคทนี่เป็นตัวซับเสียงป่ะ
ไม่ครับก่อนที่จะโดนยึดเขาจะถอดออกหมดครับ ไม่ว่าล้อไม่ว่าอะไรดีไม่ถอดเครื่องเสียงไปด้วยครับ
นั่นแหละ
โอเค วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอแล้วครับ B17 คันเดียวพรุ่งนี้เรามาดูราคาประมูลกันครับจบที่เท่าไหร่ ที่แน่ๆน่าจะไม่ต่ำกว่า6นะขอบคุณพี่เอสขอบคุณ ทีมงานสิงหานะครับขอบคุณพี่สมชายครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ